สงครามหมอลำฤดูกาล 2566 ถึง 2567 ได้เริ่มขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมเนาะมื้อนี้แอดมินจะเอาเกร็ดข่าวสารต่างๆเนาะพี่น้องมาเล่าให้พี่น้องรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดมินก็จะขอกล่าวพูดถึงเรื่องของ การลงทุนของหมอลำในฤดูกาล 2566 ถึง 2567 ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้เนาะพี่น้อง ถือว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลของการแข่งขัน เรียกได้ว่า เป็นสงครามเลยก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้อง อาจจะใส่คำรุนแรงหน่อยนึงเนาะ แต่ที่จริงคือมันมุ่งไปทางธุรกิจแล้ว ธุรกิจวัฒนธรรม การแสดงต่างๆ ของวงการหมอลำบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ยกระดับค่ะ หมอลำเป็นศิลปวัฒนธรรมของคนอีสาน ซึ่งตอนนี้ได้รับกระแสแล้วก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องทุกภูมิภาคเลยค่ะพี่น้อง เราจะสังเกตเห็นได้ว่า หมอลำ วัฒนธรรมของคนอีสานนั้น จะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในช่อง รายการของทีวี หลากหลายรายการไม่ว่าจะเป็นไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร หรือว่าจะเป็นรายการประกวดเพลงต่างๆ รวมไปถึงรายการใหม่ล่าสุดหมอลำไอดอล ที่ ทั้งช่อง Workpoint เนาะค่ะพี่น้องได้เฟ้นหาประกาศรับสมัครศิลปินหน้าใหม่ เพื่อที่จะเอาไปประดับวงการหมอลำ อันนี้ก็เป็นการยกระดับหมอลำเนาะค่ะพี่น้อง ศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานยิ่งใหญ่ ก็สืบสานกันมาประมาณ100กว่าปี หมอลำเนาะ ช่วงนี้ เข้าสู่ยุคของการแข่งขัน ยุคของธุรกิจ อย่างชัดเจนค่ะพี่น้อง หลังจากที่ปีนี้ฤดูกาล 2565 ถึง 2566 จบลงไปแล้ว หมอลำหลายคณะ ก็มีกระแส ได้ออกงานอย่างเต็มที่หลังจากที่เขาติดโควิดช่วง 3-5 ปีเนาะพี่น้อง ฤดูกาลตั้งแต่ฤดูกาล 63 ปี 63 64 65 รวมไปถึงปลายต้นปี 6 อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากโควิด 2019 นั่นเองค่ะพี่น้องเหตุให้ หมอลำทุกคณะ มีฐานหรือว่ามีทุกอย่างที่เท่าเทียมกันหมดวัดก็คือบ่สามารถออกงานได้ค่ะพี่น้องหมอลำทุกคณะเนาะ จนมาถึงฤดูกาล 2565 ถึง 2566 นี่คือหมอลำทุกวงออกวงได้ 100%ฤดูกาลนี้ก็มีหมอลำที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ก็คือหมอลำอีสานนครศิลป์ แล้วก็หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ซึ่งหมอลำสองคณะนี้ ที่เอ่ยมาเพิ่นกลับมาเป็นส่วนแบ่งในการเอาคิวของหมอลำคณะใหญ่ๆต่างๆเนาะพี่น้อง หมอลำอีสานนครศิลป์เองก็ได้ประมาณเกือบ160 คิวหมอลำ ทางหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็ได้ 150 กว่าคิวเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าได้เข้ามาเป็นส่วนแบ่ง รวมไปถึงหมอลำที่เป็นเจ้าของตลาดที่เป็นคณะหลักๆ อย่างประถมบันเทิงศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เสียงอิสาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นหมอลำที่ยืนพื้นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ดุเดือดมาก 2566 ถึง 2567 หมอลำต่างๆ ดุเดือดอีหลีค่ะ น่าจับตามองที่สุดเลยค่ะพี่น้องที่แอดมินได้คัดสรรมาเนาะอาจจะถูกอกถูกใจพี่น้อง หรือว่าบ่ถูกใจจังใดกะ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะแต่ 3 วงหลักๆ ที่แอดมินอยากให้จับตามอง เรื่องของการที่เพิ่นได้พัฒนาเนาะคณะแรกก็น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นคณะหมอลำเก่าแก่ แต่เพิ่นก็ได้ยุบไปช่วงหนึ่งแล้วเพิ่นก็ได้มา renovate ใหม่ นั่นก็คือหมอลำนกยูงทอง นั่นก็คือหมอลำนิวนกยูงทองฤดูกาลที่จะมาถึงก็ได้ฟอร์มวงขึ้นมา ได้มีนายทุนเข้ามาลงทุนใหม่ เปิดรับสมัครศิลปินต่างๆ นานาเนาะพี่น้อง ศิลปินตัวหลักของวงก็เป็นพระเอกก็ได้ทางพระเอกข้าวเจ้าทศพล แล้วก็พระเอกบินรวมไปถึงนางเอกตัวแม่พญาก็คือคุณปานำคำคูณ และก็ศิลปินหน้าใหม่หลากหลายเนาะพี่น้อง ซึ่งปีนี้ก็เป็นการฟอร์มวงในปีแรกของนกยูงทอง ซึ่งจะเข้ามาเป็นส่วนแบ่งของตลาดหมอลำหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องติดตามแล้วก็รับชม เพราะว่าอันนี้น่าติดตามมาก เป็นหมอลำเก่า แต่เอามาทำใหม่ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับคณะแรกนกยูงทอง ตอนนี้เพิ่นก็ได้ฟอร์มวง เริ่มเฮ็ดป้ายไฟเฮ็ดฉาก เวทีมาตรฐาน 12 ห้อง เครื่องเสียงทางอุบลสายันซาวเครื่องเสียงมาตรฐาน เพิ่นก็เริ่มเฮ็ด คณะแรกเป็นคณะนกยูงทองที่น่าติดตาม ส่วนคณะที่สองอาจจะเป็นยักษ์หลับนั่นก็คือหมอลำคณะเสียงอิสาน จังใดคือให้ความน่าสนใจว่าติ เพราะว่าเสียงอิสานมาถึงเจนนี้มาถึงฤดูกาลนี้เพิ่นก็ได้ผู้บริหารใหม่นั่นก็คือเสี่ยกรที่เข้ามารับไม้ต่อจากเฮียหน่อย ปีที่แล้วฤดูกาล 2565 ถึง 2566 ทางเสี่ยกรเพิ่นก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเพิ่นเข้ามาเปลี่ยนอีหลีเพิ่นเข้ามาในช่วงแรก ก็หมอลำเสียงอิสานนี่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ฉากก็เปลี่ยนใหม่สองฉากเครื่องเสียงก็ลงใหม่ชุดก็เฮ็ดเปลี่ยนแปลงตลอด รวมไปถึงการลงไฟลงจอ หมอลำเสียงอิสานจะเปลี่ยนแปลงตลอด รวมไปถึงการรับนักร้อง แล้วก็การเปลี่ยนโชว์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสำหรับฤดูกาลที่จะมาฮอดเสียงอิสานเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าจับตา เพราะว่าเพิ่นกะได้รับ คัดสรรเนาะพี่น้อง บุคลากรรวมไปถึงคนที่มีความสามารถเข้ามาภายในองค์กร ศิลปินดังต่างๆ แล้วก็ได้ทำชุด ทำอุปกรณ์สำหรับการสร้างสรรค์ผลงานของเสียงอิสาน รวมไปถึงการลงจอ LED ใหม่ ลงไฟใหม่ แล้วก็ เครื่องเสียงมีการปรับเปลี่ยนใหม่อีก โดยเสี่ยกรหรือว่าวงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ หมอลำเสียงอิสาน ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ ขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลย บวกบวกขึ้นไป เจ้าภาพ จ้างไปนี่คือ สมค่าจ้างแน่นอนค่ะในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ ศิลปินเสียงอิสานกลับเพิ่มเข้ามาบ่ว่าจะเป็นศิลปินเก่าที่ออกไปก็กลับเข้ามา รวมไปถึงศิลปินใหม่ก็มีการคัดเลือกเข้ามา แดนก็ประกาศรับสมัครน้องเสียงอิสานฤดูกาลที่จะมาถึงก็เพิ่นกะ ลงทุนค่อนข้างหลายและก็น่าติดตาม อาจจะเป็น ผลงานในรูปแบบของหมอลำเสียงอิสานรูปแบบใหม่มิติใหม่นั่นเอง ส่วนคณะที่3ค่ะพี่น้อง ที่แอดจะพูดถึง คณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่ ครองกระแสโซเชียลมาตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปี หลังจากที่บอสโจ ยมนินทร์นั่นก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้เข้ามาบริหารเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการแสดง รวมไปถึงสร้างกระแสเป็นผู้บุกเบิกโซเชียลมีเดียให้กับวงการหมอลำ บอสโจ ยมนินทร์เองเป็นผู้ที่ริเริ่มทำ YouTube นำเสนอผ่าน ช่องทาง YouTube Fanpage แล้วก็รวมไปถึงช่องทางต่างๆหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะถือว่าเป็นหมอลำคณะแรกๆสำหรับในฤดูกาลนี้ ที่ผ่านมาฤดูกาล 2566 ที่ผ่านมาบอสโจเองก็ได้ประกาศไปแล้วว่า มันอยู่ในช่วงของรอยต่อ มันอยู่ในช่วงของการที่จะเปลี่ยนแปลง มันอาจจะ ทำยังไม่ทันเนาะพี่น้อง จะเปลี่ยนชุดมันก็เป็นพ่อกระเทิน จะเปลี่ยนฉากก็เป็นพ่อกระเทิน จะเปลี่ยน เครื่องเสียงหรือจะเปลี่ยนเอียงหลายๆอย่างมันก็เป็นช่วงพ่อกระเทิน แต่กระแส สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ กระแสดีไม่มีตกค่ะสำหรับฤดูกาลนี้ยิ่งได้น้อง อุ๋งอิงรัตนาพรเข้ามา คือเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำหรือว่าเปลี่ยนแปลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปตลอดเลยให้ได้มีกระแส บ่ว่าจะเป็นการ โพสต์คลิปโพสต์รูปยอดวิวที่ บอสโจได้นำเสนอได้สร้างคอนเทนต์ให้กับน้องอุ๋งอิงเนาะพี่น้อง คลิปหนึ่งลงไป ไม่ถึงวันค่ะ 100,000 วิว ทุกคลิปที่มีน้องอุ๋งอิง รวมไปถึงเพลงที่บอสโจเพิ่นได้ เอามาให้น้องอุ๋งอิงได้ร้อง แล้วก็ได้ปล่อยออกมาเป็นผลงานเอง เชื่อหรือไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง เป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถแล้วก็ มีแฟนคลับรักแล้วก็เอ็นดูเป็นอย่างมาก เพลง หอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เป็นเพลงเดียวที่แบบในวงการหมอลำนี่คือต้อง ให้ความสนใจด้วยค่ะพี่น้อง เป็นเพลงเดียวที่ตอนนี้เกือบจะ20 ล้านวิวแล้ว เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากสำหรับหมอลำ มันยากเลยค่ะพี่น้องที่ศิลปินหมอลำ ศิลปินที่ใกล้เคียงกันจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาแล้วก็มีคนรับชม แล้วก็ให้กำลังใจได้ขนาดนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้ก็มีกระแสอยู่ตลอดเวลามีแต่คนที่อยากเข้ามาร่วม องค์กรอยากเข้ามาสร้างสรรค์ผลงาน ล่าสุดเมื่อวานประกาศรับออดิชั่นก็มียอดคนเบิงเนาะพี่น้องที่เพิ่น ไลฟ์สดออกไปในแฟนเพจกับ YouTube ใน YouTube ก็ไลฟ์สดต่างหากนะคะก็ใน YouTube ก็ประมาณ 13,000 ถึง 15,000 ส่วนในแฟนเพจก็เกือบ 20,000 ค่ะก็ถือว่าทุกคนที่มาออดิชั่น การให้ความสนใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ก็ได้รับความสนใจได้รับความเคลื่อนไหว จากมวลมหาชนแฟนคลับที่รักและก็ศรัทธาแล้วก็ชื่นชอบในผลงานการสร้างสรรค์ของบอสโจยมนินทร์ บอสโจก็เป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไม่สนใจ คำคอมเมนต์ที่รุนแรง เพราะว่าเพิ่นเชื่อมั่นและก็สร้างสรรค์ผลงานแต่สิ่งที่ดีๆเนาะค่ะพี่น้องบอสโจทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็ถือว่าสุดยอดปังไปหมดไม่ว่าจะเป็นการทำรถแห่นะคะบอสโจให้รถแห่มี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยหนึ่งแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยที่2คิวงานก็ ล้นค่ะมีคิวงานทุกคัน มันก็แปลกเลยค่ะพี่น้อง บุคลากรคนคนหนึ่งพี่น้องสามารถบริหารได้ทั้งวงใหญ่รถแห่ เฮ็ดหยังกับปังเบิด เพราะว่าตามคติความเชื่อของบอสโจเนาะที่แอดมินได้สัมผัสเนาะแล้วก็ติดตามเพิ่น แอดมินว่าเพิ่นมีความมุ่งมั่นและเพิ่นก็บ่แม่นคนแบบคิดเล็กคิดน้อยกับ คำคอมเมนต์ต่างๆเพราะว่าเพิ่นเติบโตในโซเชียลมาก่อนเพิ่นรู้วิธีรับมือกับคอมเมนต์ต่างๆบอสโจก็จะก้าวผ่านไม่สนใจ ก็จะสร้างสรรค์แต่ผลงาน แล้วก็แฟนคลับ ที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในผลงานของบอสโจสิ่งที่บอสโจทำ ก็ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่อิจฉาหรือว่า สร้างข่าวปลอมข่าวเท็จ fake news เข้ามาให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่างๆแต่แฟนคลับก็เป็นเกราะคุ้มกันให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ฐานแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ก็ไม่เหมือนวงอื่นส่วนมากฐานของแฟนคลับที่มารับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นกลุ่มที่ เอาง่ายๆนะพี่น้อง ก็คือเป็น กลุ่มที่เป็นวัยทำงานที่เป็น คุณแม่แล้วก็คุณพ่อแล้วก็เป็นกลุ่มที่ผู้ใช้แรงงานต่างๆเนาะ ขวัญใจผู้ใช้แรงงาน โรงงานต่างๆ ที่บอสโจได้ไปทำการแสดงบ่ว่าจะเป็นนวนครอมตะหรือว่าแถวระยองชลบุรี สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือตีตลาดมากคือจะชอบผลงาน แล้วก็มีแต่ชายจริงหญิงแท้เพิ่นจะบ่คอยแบบ มีคอมเมนต์แบบ จริตแบบออกแนวแบบการเหน็บแนมหรือการ เว้าใส่เสียดสีนะพี่น้องเพราะว่า เขามารับชมเพื่อความบันเทิงจริงแล้วบอสโจก็สร้างสรรค์ผลงานเพื่อตอบโจทย์ กับสิ่งที่เขามารับชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาล65ถึง66ที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วนะพี่น้อง เฮ็ดให้แอดมินได้ฉุกคิดหลายอย่างเนาะเกี่ยวกับหมอลำไม่มีวงไหนทำได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือ การต่อแถวเข้ามาซื้อบัตรก่อนการแสดง หลังจากที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ตั้งฮ้านเนาะพี่น้องเวลาออกงานแต่ละงานในช่วงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลที่เดินสาย ช่วงเวลาประมาณ4โมงเย็นถึง5โมงเย็นส่วนมากเวลานี้จะเป็นเวลาส่วนตัวของศิลปินหรือว่าเวลาส่วนตัวของกลุ่มแฟนคลับ FC ที่จะมารับชม แต่รู้หรือไม่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงวงเดียวค่ะพี่น้องที่แอดมินสังเกตเห็นว่ามีแฟนคลับเข้ามาซื้อบัตรแล้วก็ต่อแถวเข้ามาโมเมนต์จำนวนหน่อยค่ะพี่น้อง2ถึง300 400 500คนเลย มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่แปลกเลยค่ะพี่น้องมันจะมีผู้ใดที่สามารถแบบ เข้ามา ต่อคิวรอซื้อบัตรได้ อันนี้ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงพิสูจน์มาแล้ว จังใดค่ะฤดูกาลที่จะมาถึงนี่3คณะนี่ลงทุนหนักแน่นอนค่ะพี่น้องและก็น่าจับตา เบิ่งเป็นพิเศษคณะนกยูงทองหมอลำคณะเสียงอิสานแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนคณะอื่นๆนะคะพี่น้อง อย่างเช่นหมอลำใจเกินร้อยระเบียบวาทศิลป์หรือปฐมบันเทิงศิลป์ หมอลำเพิ่นก็เป็นหมอลำบรมครูรวมไปถึงรัตนศิลป์หมอลำบรมครูก็ มีคิวงานที่ ล้น กันน่าจับตาให้กันค่ะพี่น้องแต่ว่าในส่วนตัวแอดมินเองอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะน่าจับตาคือ3คณะแต่คณะที่ไม่ได้เอ่ยถึงรวมไปถึงคณะที่ระเบียบปฐม ศิลปินผู้ไทยรัตนศิลป์และก็อีกหลากหลายคณะเพิ่นก็ลงทุนเช่นเดียวกัน หมอลำใจเกินร้อยก็ลงทุนเป็น10 10ล้านเช่นกันค่ะระเบียบก็10กว่าล้านเช่นกันเพราะลงเครื่องเสียงใหม่ปฐมก็ ลงเครื่องเสียงแล้วก็ ฉากเวทีทำใหม่ชุดยกเซตเช่นเดียวกันแต่ว่าที่น่าจับตาคือ3คณะนี้ จังใดก็ฝากทุกท่านติดตามและก็รับชม หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ท่านใดมีความสนใจก็ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันภายใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม คลิปนี้เอาไว้สมีสกอนแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ